เกียร์ออโต้ดูแลก่อนพัง อาการเข้าเกียร์แล้วรถกระตุกกระชาก นี่เป็นปัญหายอดฮิตของรถเกียร์ออโต้กันเลยค่ะ ซึ่งนอกจากสองอาการนี้แล้วยังมีอาการอื่นๆที่เกิดขึ้นกับเกียร์ออโต้ได้เหมือนกัน มีอาการอะไรบ้างไปฟังจากพี่ช่างกันค่ะ
ปัญหาที่เจอของระบบเกียร์ เอ ที เอฟ ก่อนนะครับหนึ่งเลยนะครับเกียร์ไม่ค่อยเปลี่ยนนะครับเมื่อรถที่มีอายุแสนกิโลขึ้นไปนะครับเกียร์จะเปลี่ยนช้าหรือบางทีเหยียบรอบสูงแล้วเกียร์ไม่ยอมเปลี่ยนนะครับสองนะครับเกียร์เริ่มมีอาการกระตุกใส่เกียร์ยากต่อไปจะมาพูดถึงปัญหาพวก ซี วี ที นะครับปัญหาหลักๆเลยหนึ่งสายพาน ซี วี ที ชอบขาดนะครับส่วนใหญ่มักจะเกิดกับการขับขี่ของเรานะครับออกตัวกระชากโคกข้างนะครับหรือว่า kick down บ่อยๆนะครับสายพานก็จะมีการยืดตัวและสามารถทำให้สายพานขาดได้นะครับ
ทุกคนไม่ต้องตกใจไปนะคะ วันนี้เรามีวิธีการบำรุงรักษาหรือแก้ปัญหาอาการที่เกิดขึ้นกับเกียร์ออโต้มาฝากกันด้วยค่ะ ใครที่ไม่อยากให้รถของเราเกิดปัญหาเหล่านี้ หรือรถใครเริ่มมีอาการแล้ว ลองเอาวิธีนี้ที่พี่ช่างแนะนำไปทำกันดูนะคะ
เดี๋ยวเราก็มาดูวิธีการบำรุงรักษาเกียร์นะครับอันดับแรกนะครับก็เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ตามระยะที่กำหนดนะครับทุกๆ สี่หมื่น กิโลนะครับแนะนำนะครับพวกหัวเชื้อพวกระบบเกียร์นะครับให้เติมเข้าไปนะครับพร้อมกับเวลาที่เรามีการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์นะครับก็จะช่วยบำรุงรักษาและสามารถยืดอายุการใช้งานของเกียร์ได้นะครับอย่างหัวเชื้อน้ำมันเกียร์ตัวนี้เป็นของวินนะครับช่วยยืดอายุการใช้งานของระบบเกียร์นะครับป้องกันการสึกหรอได้นะครับส่วนรถใครเริ่มมีอาการกระตุกหรือว่าเกียร์ไม่เปลี่ยนนะครับก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับที่ข้างขวดเขาจะเขียนบอกอยู่ครับป้องกันการสึกหรอและลดอาการกระตุกของเกียร์นะครับก็จะแนะนำเป็นตัวนี้นะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นของเกียร์ ซี วี ที นะครับข้างขวดของเราก็จะเขียนบอกอยู่นะครับว่าจะมี เอ ที เอฟ หรือ ซี วี ที ก็เลือกใช้ตามคู่มือของรถเราได้นะครับว่าเป็นเกียร์ระบบไหน
ถ้าไม่อยากพลาดทริคดีๆเรื่องรถแบบนี้ฝากกดติดตามหากมีคำถามคอมเมนต์กันมาได้เลย